ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนะคะและก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับการเรียนการสอนปฐมวัยนะคะ บายคุณครูแหวนคุณครูอีทแล้วก็คุณครูเก๋นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะเด็กๆก็จะได้มาพบกับคุณครูแหวนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้มาเรียนรู้นะคะวิชาภาษาอังกฤษนะคะกับคุณครูแหวนเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆนะคะก็จะได้ฝึกการอ่านออกเสียงนะคะ โฟนิกนะคะของตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะกันเช่นเคยนะคะวันนี้เด็กๆจะได้ฝึกอ, ออกเสียงโฟนิกนะคะตั้งแต่ตัว F ไปจนถึงตัว J นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านนะคะเราจะมาทบทวนนะคะการอ่านออกเสียงโฟนิกนะคะในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้อ่านนะคะตัว A นะคะไปจนถึงตัว E นะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะตัว A นะคะตัวหนังสือสีแดงนะคะให้เด็กๆมองที่หน้าจอนะคะตัว A นะคะออกเสียง แอะให้เด็กๆออกเสียงตามค่ะ แอะ ต่อมานะคะตัว B นะคะ B B และก็ตัว C นะคะตัวสีเหลืองนะคะออกเสียงว่า K อีกหนึ่งรอบค่ะ K เก่งมากๆนะคะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆดูบนหน้าจอนะคะตัวสีเหลืองตัว D D ออกเสียงว่า D D D และก็ตัวหนังสือสีฟ้านะคะตัว E E ออกเสียงว่า แอะ อีกรอบค่ะ E แอะ เก่งมากๆนะคะปรบมือให้ตัวเองเสียงดังๆค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเด็กๆก็ได้ทบทวนนะคะกันไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะของวันนี้นะคะ ตัวหนังสือสีขาวนะคะตัวแรกนะคะเด็กๆมองนะคะ ตัวนี้เรียกว่า ตัว F เด็กๆพูดตามค่ะ F ออกเสียงว่า F อีกหนึ่งรอบค่ะ F เก่งมากๆนะคะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะก็คือนะคะอ่าตัวเด็กๆพูดตามนะคะ ตัว G อีกหนึ่งรอบค่ะ G G ออกเสียงว่า G อีกหนึ่งรอบค่ะ G G อ่าเก่งมากๆค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะก็คือตัว H อ่าเด็กๆออกเสียงตามค่ะ H อ่า H จะออกเสียงว่า อีกหนึ่งรอบค่ะ H ต่อมานะคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือตัว I อีกหนึ่งรอบค่ะ I I จะออกเสียงว่า E I E อ่าเก่งมากๆนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะคะสำหรับการออกเสียงนะคะในวันนี้นะคะอ่าเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัว J อีกหนึ่งรอบค่ะ J ออกเสียงว่า J อีกหนึ่งรอบค่ะ J J อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เสียงดังๆเลยอ่าเด็กๆจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะอ่าสำหรับการฝึกการออกเสียงนะคะอ่าโฟนิกนะคะ ตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะง่ายๆนะคะ เด็กๆสนุกกันไหมคะอ่าทีนี้นะคะเด็กๆนะคะก็จะได้มาเรียนรู้นะคะคำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยอ่าตัว B นั่นเองนะคะ จะมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มที่คำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว B นะคะคำแรกเลยนะคะ เด็กๆเห็นภาพเด็กผู้ชายไหมคะอ่าอ่าเด็กผู้ชายนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะอ่าเขาจะอ่านว่านะคะ boy อ่าตัวนี้นะคะจะขึ้นต้นด้วยตัว B นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ boy เด็กออกเสียงตามคุณครูค่ะ boy อ่าเก่งมากๆค่ะอ่าต่อมานะคะอ่าต่อมารูปอะไรนะคะอ่ารูปนกนั่นเองนะคะอ่านกนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะจะขึ้นต้นด้วยตัว B นะคะ เช่นกันอ่าภาษาอังกฤษนกนะคะ ให้เด็กๆพูดตามนะคะ bird อีกหนึ่งรอบค่ะ bird อ่าเก่งมากๆนะคะ ต่อมาคือรูปอะไรคะ รูปสุดท้ายนะคะคำศัพท์สุดท้ายนะคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว B คะรูปลูกบอลนั่นเองนะคะ ลูกบอลภาษาอังกฤษเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ball อีกหนึ่งรอบค่ะ ball อ่าบอลก็คือลูกบอลนั่นเองนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่าทีนี้นะคะเมื่อสักครู่นะคะเด็กๆก็ได้นะคะฝึกอ, ออกเสียงนะคะ phonics นะคะตัวอักษรในภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะคำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วย ตัว B แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่นะคะกิจกรรมของเรานะคะ โดยให้เด็กๆนำหนังสือนะคะ ภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือมาหน้าที่เก้านะคะ อ่าเปิดหนังสือมาหน้าที่เก้านะคะอ่าใครเปิดเจอแล้วนะคะอ่าเด็กๆจะสังเกตนะคะเห็นคำศัพท์นะคะที่อยู่ อ่า บนช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ามีคำว่า boy bird นะคะและก็ ball นะคะที่เราฝึกอ่านกันไปเมื่อกี้นี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนรอยปะนะคะอ่าตัว B นะคะตัว B ในภาษาอังกฤษนะคะพูดตามคุณครูนะคะ B B จะออกเสียงว่า B อีกหนึ่งรอบค่ะ B อ่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะตัว B ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพนะคะเด็กนะคะ เด็กผู้ชายนะคะที่ตัวสูงที่สุดนะคะ คนไหนตัวสูงที่สุดให้เด็กๆระบายสีนะคะ หลังจากที่เขียนรอยปะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นำกลับมาส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะลงที่ไลน์นะคะมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ให้นะคะดาวทองนะคะเด็กๆนะคะคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีนะคะ การฝึกฝนนะคะเกี่ยวกับ วิชาภาษาอังกฤษนะคะมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ